ค่ะ เพิ่นน่ะหนุ่มจ๋อย จ๋อย งดงาม ลูกเบิ่มพันล้านเด้อค่ะ กับน้องเพิ่นนะคะ เบิ่งค่ะ นี่แหละค่ะ คือลูกของเบิ่มตัวนี้เลย นะคะ ลูกของเบิ่มพันล้าน ปีกับอีก 2 เดือนค่ะ ค่ะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ลูกของเบิ่มพันล้าน แต่ว่าควายฟาร์มนี่สิ ตอนเช้านี่ต้องกินหญ้าเขียวด้วยค่ะ ต้องไปซื้อหญ้าเขียวๆ มา แต่ว่าตอนแลงก็สิ ตอนค่ำก็สิเป็นให้กินฟางค่ะ สวยบ่ค่ะ 1 ปีกับอีก 2 เดือนค่ะ สำหรับจ๋อย งดงาม ฉายาลูกเบิ่มพันล้านค่ะ